สบายดีพี่น้องสบายดียามบ่ายๆเด้อบนสกุสกุลพี่น้อง ลงถงลงถ่ายพี่น้องมาเบิ่งแม่ใหญ่กุดกบ ได้อยู่แม่ แม่ใหญ่บอลนี่พอไปปัวนะพี่น้อง บอลถ้าพอเงินไปปัวมาน้องแต่เลยเมียพ่อใหญ่ ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย โพดโพว่าลม เล็กโตเลยแม่ แต่สองโต เฮาอ่ะเฮาเลี้ยวลงมาเฮาอ่ะเจ้าไปแล้วบ่ เมื่อยแห้ง หัวหอยมีอยู่แม่ อืม ขุดกบหัวหอยพี่น้องเอ้ย น้องสำเฮาเนาะ มันหอยมีอยู่แล้วของกัน บางทีถิ่มลงกันได้แม่ไว้โลด เด็กน้อยบ่ได้มานำเจ้าบ่
อืม
แม่ว่าลงไปเบิ่งแม่ใหญ่คุยดูแล้วว่ะ เฮาซ้อมเบิ่งเฮาคิดว่าเจ้าขึ้นแล้วว่ะ
ก็คือคือเอามาข้ามเมืองมาหกเลยค่ะ
อืม
โอ้โหผัดให้หอย
<laughs> ขุดกบคุยหอยนำพี่น้องเอ้ย อีพ่ออยู่เฮือนอยู่ซะ
อ๋อ
เมื่อวานเพิ่นมาหาเบิ่งโทรศัพท์ให้บ่มีหดเสียง
อืม ขึ้นกะ ถ้าหักเขาสร้างเขาสร้างก็บ่งชอบมาสิ
อืม จะถือน้ำมานำอยู่แม่ เฮาถือน้ำลงมาให้เจ้านี่
อืมพอพอพอ
ครั้งแรกว่าเฮาสิอีเมลโอ้ยเหมือนเราถือลงมานำบ่ เลยถือน้ำลงมานำ ขนมห่อหนึ่งได้จ้ะเจ้าหิวข้าว
ได้
<laughs>
ทำงานยังไงวะ
หน่วยใหญ่ป่ะแม่ อ๋อ สลาบเท่านะแม่เนาะ อยู่ซองเถาพี่น้องเอ้ยเลี้ยงหลาน
เออ นั่นเลย
คันบ่คันบ่ฮักบ่ได้กินได้อยู่ซองเถานี่
อืม
ได้ขนมกับน้ำให้เรา แต่ซองโตบ่แม่กบเจ้านะ
เขามาทองกล่อง
นี่ขนมกับน้ำ <laughs> ขนมกับน้ำเนาะเหี้ยเราหิว กุดกบขวยหอยหนองสะเดาจักเฮิงบ่ได้ดอก
ก็เพลงหาไม่อยากข้าง
ผัก หึ
ก็เพลงก็เพลง
อืม
ง่ายง่าย ก็ก็ก็เอาคุณเขาเขาก็
อืมเพิ่นสั่งบ่
อืม
บ่ทันละมาหาคุณละสั่งแล้วมันซวยแม่เอ้ย
อืม ก็เอาก็เอา
อืม เขียวหมากพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเลี้ยงหลานสองคนพี่น้องเอ้ย หลานก็ยังน้อยๆนะก็เรียนปยังน้อยที่เราเก็บผักไปฝากเพิ่น ตอนนี้พอไปปัวเลย
ลูกเยอะงงเออ
อืม
แล้วข้าก็ได้
กล้วยหอยก็หน่วยใหญ่เติบนะ
อืม
มันอยู่ตามสลามนี่ว่าแม่จะคุ้ยแล้วทางนั้นน่ะ คุ้ยแล้วว่าทางนั้นซะ อืม อย่าล่มสองสามมื้อมันล่มอีกแล้วแม่โอ้ยแม่เอ้ย
คนพวกโตหมดมึงว่า
อืม แสงบอกมีกบขาเบ้านะแม่ <laughs> แสงบ่มีกบขาเบ้าเนาะ
อืม
เอออ้วนเด้เนาะแม่เนาะบักหอยก็ได้
เออเป็นพวกสมุก
อืม
ลาก็ง่าย
อืม นี่พี่น้องอ้วนอ้วน บักหอยเขากำมันอ้วนอยู่แล้วแม่
อ้าแม่หมด
บ่มื้อกินโลด ของก็เป็นตาแพงอยู่เลย โอ้ยโตเขียดเป็นโตกบอีแม่หั้นนะ โตซ้ำปูมือนี่พี่น้องเอ้ย
ก็เงาะก็ง่ายแล้วเขาลูกเดียว
อือ <laughs> อิ๊ว แถวเหงากระเด้าอยู่เจ้าว่ามีบ่จักสมัยนี้มันเข้ากลับกันแล้วนะนี่
นั่นว่ะ
อืม กกกระเด้ากกนี่แซ่บเด้อ
เออ
มันบ่ค่อยขมแม่ ผักขี้ส้มหาก็เป็นเนาะ พี่น้องเอ้ย หาก็เริ่มเป็นผักขี้ส้ม เลี้ยงหลานสองคนพี่น้องเอ้ยอยู่สองผัวเมียเราเฒ่าหมดแล้วเนาะ หาอยู่หากินแหล้วก็บ่ได้ <coughs> บ่ได้หาก็บ่ได้กินแหล้วเนาะ เฒ่า ตาก็บ่เห็นหุ่งแล้วว่ะ ตาก็ประผาดพังๆเลยผู้เฒ่าเนาะ
มาเอาครับ
อ้วนบ่ให้แม่เนาะอืมมันเน่า
มาอุด
โอ้ย คุยหอยเขากลับม่วนเด้อพี่น้อง แค่นี้ คุยหอยนำขุดกบไปนำ
กูงาม
พอได้ป่นแรงกระปูไปเอาเราอะ
อ๋อป่า
นี่แต่ก็บ่ค่อยลมบ่ค่อยแดดปานใดเนาะแม่มันลมเนาะ
เนาะ
อีแม่น่ะเลี้ยวลงมาหาเจ้าอยู่คิดว่าไปทางผู้ทางนาเขาบ่แม่บ่แม่นเฮาว่ะ แง่ฮู้ไปนำพี่น้องเผื่อได้กบได้หยัง พอได้ปลด คันอยากได้พักก็มาแลงเฮาขี่รถขี่ลงมาเอาเด้อแม่
เลยกบ
หึ
กบ
เอ้า <laughs> พี่น้องเอ้ยอีแม่แย่เป็นน้ำมีกบว่าซั่น <laughs> ฮิว พาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย อืมมันมีน้ำเด้นี่เนาะ ขารุ่นนำกันพี่น้อง แม่ใหญ่เพิ่นสิมานบ่
เอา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 หูปักหงาละ
ตัวใหญ่อยู่บ่จักแม่ ตื่นเต้นนะอีแม่เด้
หนังกบบ้า
อุ้ย แม่จ้าขึ้นมาให้ด้วยแม่ ว้าเตือพี่น้องเอ้ยมานมานคนเดียวจ้วก <laughs> ฮิว
เอาเรื่องเขาคำ
<laughs> ฮิวตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยมานมานนี่แม่เอ้ย
มามา
มานมานมานน่า
ก็เรื่องนะถูกบักหงาวะเหรอ
อืม น่ะ สามตัวพอปุ่นวะนี่
อืม
อีปูนำ
มามาก็พูดก็เอา
ปูเอามาจี กระปูกับมันเด้อแม่เอ้ย ปกติอีแม่ห่อเขามันนี่บ่ห่อเขา ลงมาถงไก่
ห่อป้าก็บอกก็เห็นบ่ห่อป้าก็ตัวก็
อืม
ถ้ามาก็บ่ห่อ
อืม
ก็อยู่ไป
<laughs>
เมื่อว่าจะส่งทราบว่า
อืม
งะกลางก็พวกงะเออ
อืมมังสลามก็เลยพี่น้องเอ้ยแล้ววะ มึงอีแม่มังสลามพี่น้องเผื่อได้กบเบาอีก เอามือเห็ดพื้นบ่ได้บ่แม่นี่หร
ก็งะก็ก็งะก็ว่า
ใบสะเดานี่ อืม
ก็ตุ๊กนะ
อันนี้แต่อีแม่ว่าว่า อีแม่น่ะมักมาขุดแค่นั้นแหละจิโลก็แล้วว่ะ ข้างน้องนี่แล้วว่ะ เพิ่นเขี่ยวหมากพี่น้องเอ้ย
เอางาน งานเยอะก็บอกว่า
อืม
พวกข้างหน้าให้เรื่อง
อืม ก็เปิด
ก็โอ้
ค่อยๆลุกค่อยข้ามพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าหากินนั่นแหละ
อ๋ออ๋อ
คือข้ามก็บ่มีซื้อกันบ่ บ่หาก็บ่ได้กินได้ ในสิลานไปโรงเรียนแต่ละมื้ออีก
มันบุกูก็บุกูก็หา
น้องเทิงน่ะอีแม่มาปล่อยบักละลายไปไปงมหาแล้วบ่เห็นแม่เอ้ยหอยนะ
อ๋อมัน
อันเป็ดมันกินบ่แม่หอยน่ะแม่
หา
บ่
อืม
โอ้ย บางหอยน้อยๆเด้ งมมาแล้วมาปล่อยน้องเทิงนะ หน้าเที่ยงเฮานะ อ้วนบ่แม่ ป๊าดตัวอ้วนนะพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆดู กุดกบควยหอยมันก็พอดีเลยแม่เอ้ย
พ่อก็พูดละกาก็มาละ
อืม
เถอะอ่ะ แม่ก็บอกพูดแล้ว ห้าสี่ห้า
เป็น กระเพาะโรคกระเพาะพี่น้องเอ้ยกินหยังก็ผิดคืออีแม่นั่นแหละ ไปคันบ่ไปก็บ่ได้กินนั่นแหละ
อันบุตาพระราชก็หิว
หลานก็หิว ผู้เฒ่า พอได้จีบป่นให้หลานจ้ำ ต้องเบิ่งให้มันดีๆได้ไหมเดี๋ยวหอยมันสิเน่าอีก ใครจะเป็นห่มกระเดานะแม่มันบ่ค่อยได้ <laughs> พี่น้องเอ้ยใครเนี่ยจะเป็นห่มกระเดา
ก็ผมไม่หกนะ
อืม
งานของเรามันไม่บำเพ็ญเลย
อืม
เขาเอาเกลือไปหกมองอยู่มองหกขึ้นอ่ะ งอนเฮือดมาใจ
อืม
มาแม่คืออาหาร คือกับพงม
อืม
งานอ่ะคุณนักกับพงมมาจะหาหาคือ จ่ายไป
กันนะ
มาแม่
อ
มาทือง
ม อืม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  พอแม่ใหญ่บ่มีเงินเขาก็จะซื้อให้กิน ขายข้าวหมากแล้วก็กินเด้อแม่ขนมนะกับน้ำนะ
เออ ก็มกกับปลา
ซุมเฮากับ ไอ้เขาเอาเขียดไปให้มื้อเช้านั่นนะปิ้ง
อืม
อืมปิ้งกิน ว่าสิเอาอันข้าวจี่ใส่นมให้เจ้าบ่ย้านพิษกระเพาะ ก็เอาขนมกันนี่แหละมาให้กิน
เพราะว่า มาหอมมามันเอาชีวิตป้ามันจะจักบ่
ผักยานะ
อืมคักเราไปกระโปงจักมาหอมจัก
อืม
จะต้อง
เค็มเท่าไหร่แม่
นะ
เค็มเท่าไหร่
เก็บมาเอาต้องเพิ่มหาชี
อืม
เอา
หมางสลามออกไปน้องได้เจอกบอีกเด้อแม่เอ้ย มันก็สิขาวเบ้าอยู่ในแถวสลามนี่แม่เอ้ยคัน
อืม คนนี้
คั่วไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยพอได้ป่นแกงใส่กันกับมะฮวยนี่แม่เอ้ย
เออ
มะฮวยนี่มันบ่มีขี้บ่แม่นบ่แม่มะฮวยเขาเบ้านี่
บอกว่าเขากลัว
มันบ่ได้มีขี้ได้พี่น้องเอ้ยบ่ต้องแช่ไปล้างออกซื่อๆก็พอ
เนี่ยก็ฮุบเกลือ
ฮุบเกลือใส่บ่แม่
ตอนทองหน้าไปฮุบเกลือข้าลงไปข้าวเกลือหนึ่ง
อืม ได้สามโตพี่น้องไอ้กบกับมะฮวยกับพ่อแกงนี่แหละ มันจะหน่วยใหญ่พอดีสลับเท่าแล้วนี่นะ
เจอก็มึงไปเอาว่า
อยู่ไสแม่
เขามาเมื่อเขาแบบไง
อืม
จะเอาเอา
ความลาประจากพี่น้องพี่สมิเดอร์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ของเอง
อยู่ดีแมงเบิดสุขุสุคน พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี